สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้พี่ก้อง
วันนี้ค่ะวันอังคารนะคะ
แต่พี่ก้องขาวันนี้ค่ะข่าวบันเทิงของรายการก้องซดพชร์มูค่ะ
ค่ะ
มาเสิร์ฟคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะตอกย้ำกระแสค่ะช่วงนี้นะคะวงการบันเทิงเนี่ย รักรักเลิกเลิกกันเยอะมาก
เมื่อวานนี้รายการคุยแซ่บโชว์ของน้องส้มเนี่ยเขาก็ออกเป็นสกู๊ปเป็นรายการพิเศษธัญญา
ค่ะ
เบนซ์พรชิตา
ค่ะ
สัมภาษณ์
<laughs> ค่ะ
ใครคุณรู้ไหม
คุณหนิงปณิตา
สัมภาษณ์คุณหนิงปณิตา
เดิน ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนะคะตอนนี้ค่ะที่คุณหนิงเนี่ยได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับคุณจินจรินนะคะว่าได้มีการแบบว่าพูดคุยกันดีกว่าหาทางออกให้กับ
รู้ไหม
ชีวิตครอบครัวในตอนนี้ค่ะพี่ก้องค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณหนิงเขาได้พูดว่าอะไรบ้างคะพี่ก้อง
พูดอะไรล่ะคะคุณก็พูดสิคะคุณอ่านคุณดูรู้อยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> ก็อย่างที่ข่าวได้ออกมานะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีเกิดคือยังไม่ได้มีการหย่าเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เป็นการตกลงกันดีกว่าว่าอยากจะทำอะไรให้เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อน้องนิรินก็คือเพื่อลูกสาวนะคะแต่ส่วนทางด้านพี่ธัญญาเนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นแบบว่าบ้านใหญ่แล้วก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อนเนี่ยก็ช่วยพูดนะคะว่าด้วยความที่เข้าใจนะคะว่าในฐานะของคนมีครอบครัวเนี่ยการที่ผู้หญิงต้องออกมาพูดในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้ทำหรือว่าทำก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องที่ยากแต่โดยรวมแล้วนี่นะคะอยากจะบอกคนที่เป็นมือที่3เนี่ยว่าตอนนี้มันมีกฎหมายคือมันมีมานานแล้วนะมันมีมานานแล้วพี่ก้อง
ค่ะ กฎหมายมีด้วยเหรอ กฎหมายว่าอะไรคะ
กฎหมายสำหรับคนที่มาทำเหมือนกับทำให้ครอบครัวสถาบันครอบครัวเนี่ย ร้าวฉานหรือว่าแบบ
ก็พูดไปเลยมาแย่งผัวเขา
ใช่
แหม
คือไม่ <laughs> อินมาก
มาแย่งชาวบ้านเขาอย่างนี้ใช่ไหม
อินมากทำตัวเหมือนเคยโดนแย่งผัวเลยพี่ก้อง
คือพูดง่ายๆว่ามีกฎหมายแบบคนที่เป็นมือ่ที่สามที่มาแย่งสามีเขาหรือแย่งภรรยาเขาทำให้ครอบครัวเขาเท้าฉานแตกแยกสามารถฟ้องได้ใช่ไหม
ใช ชาวบ้าน สามารถ ใช่ค่ะสามารถฟ้องร้องได้นะคะเพื่อเอาผิดค่ะตามกระบวนการทางกฎหมายเลย
เราไม่ได้ด่าใครนะคะพูดถึงกฎหมายค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือต้องบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความทุกข์ใจแล้วก็คุณธัญญาเนี่ยกับคุณหนิงแล้วก็คุณเบนซ์เนาะก็ได้ออกมานั่งพูดกันเป็นรายการ special เลยนี่แหละอย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นข่าวกันแล้วก็มาอีกคู่หนึ่งพี่ก้อง
ก็เลิกอีกแล้ว
อันนี้ก็ ช็อกแบบสะดุ้งเหมือนกันนะ ไม่คิดเลย
คุณกรีน
คุณกรีนอัษฎาพรค่ะกับ
กับคุณ
คุณธันวา
ธันวา
คบกันมา8 ปี
เลิกละ
มันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่ามันไม่ได้มีข่าวระหองระแหงหรือว่าแบบไปเห็นภาพเขาไปกุ๊กกิ๊กคนอื่นหรือว่าไปอยู่ที่ไหนอยู่ดีก็มาประกาศผ่าน IG ของทั้งคู่เลยนะคะว่าแบบตอนนี้ได้ลดสถานะแล้วแต่เป็นการพูดคุยกันด้วยความเข้าใจมากกว่าว่า เป็นการตกลงกันว่าเราควรจะไปทางทิศทางไหนดีแล้วก็มาหาข้อสรุปตรงที่ว่าต่างคนต่างมีความฝันนะคะอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยเดินทางตามความฝันของตัวเองและเป็นกำลังใจให้กันในวันที่ยังรักกันอยู่
คือเลิกกันแบบเป็นเพื่อนใช่ไหมเป็นเพื่อนอย่างเลิกก็ยังโอเคไม่น่าเกลียดเหลือ1
ใช่
นาทีอะเมโลป๊อปเลยมึง
แล้วก็อยากให้เป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่ติดตามทั้งน้องกรีนและน้องธันวาก็ให้กำลังใจทั้งคู่นะคะต่อไปให้ก้าวเดินไปในเส้นทางชีวิตของตัวเองเนาะโอเคค่ะ
พอแล้วเขาก้าวได้หล่อนจะก้าวเมื่อไหร่แค่นั้นเองอะเขาก้าวอยู่แล้วแหละ
แล้วก็ <laughs> แล้วต้องบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่เป็นสาย
เขาถึงประกาศเลิกกันก็ถึงก้าวได้แล้วหล่อนจะก้าวเมื่อไหร่
ใช่ นะคะ <laughs> หนูมีแต่ถอยหลัง
เอาเมโลป๊อปเลย
สำหรับใครนะคะที่เป็นสายแอปพลิเคชันค่ะต้องมาทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ Mellow POP ค่ะได้เสิร์ฟคอนเทนต์สุด Exclusive ค่ะกับความฟินบนแพลตฟอร์มออนไลน์ Mellow Pop Music แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของสายไอดอลและแฟนดอมนะคะเปิดประสบการณ์การฟังเพลงออนไลน์และเต็มอิ่มกับคอนเทนต์ค่ะสุด Exclusive เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะทั้ง Google Play Store และ App Store พร้อมจัดส่งคอยยิ่งฟังยิ่งได้ดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมความสนุกและความบันเทิงของ Mellow Pop ค่ะ
อ่ะช่วง2ค่ะเราไปกินนี่เลยนะคะขาหมูนะคือโรบุตะนะคะมีเจ้าหน้ากอแกไปบอกก่อนนะคะดูแล้วมีรางวัลให้5รางวัลค่ะต้องดูค่ะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะเขาได้โดนการันตี5รางวัล
โอ้
ได้รางวัลล่ะเป็นร้านนะคะขาหมูคุโรบุตะที่ได้รางวัลถึง5รางวัลพี่ก้องก็เล่นมุกตลอดเลยคุณผู้ชมตกใจแหมเรียกกระแสสุดฤทธิ์กันช่วงหน้าค่ะ
ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะก๊อฟแก๊ปนะคะ
สวัสดีครับ ผมเจิ้นครับ
วันนี้หิวมากเลยค่ะ
หิวไหม
ในช่วงกินเนี่ยคือแบบว่าอยากแบบเคลียร์ท้องเพื่อมากินวันนี้มากเลย
ได้เลยบอกเลยว่าวันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยผมก็รอคอย
ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหรือตามขาหนีบจุดซ่อนเร้นต่างๆแนะนำเมนูนี้เลยนะครับกับเมนูขาหมู
จะพามากินอะไรเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เรามาทั้งทีจะเป็นขาหมูแบบธรรมดาก็กระไรอยู่เราต้องจัดแบบขาหมูคุโรบุตะ
ว้าย
คุโรบุตะอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ต้องเป็นคุโรบุตะที่ได้การันตี5รางวัลความอร่อย
ได้รางวัลการันตีด้วยเหรอคะ
นี่มีรางวัล5รางวัลการันตีนะฮะ
โอ้โหซึ่งต้องบอกเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่เจริญนคร28อะไร
แต่เนื้อ สิ่งอื่นใด
อะไรอ่ะ
มีชายหุ่นกำยำ
ว้าย
เจ้าพ่อหมู
พ่อหมูอุ๊ยอย่าไปว่าพ่อหมูสิอยากอมหมู
<laughs>
เจ๊กิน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 
ไม่ได้กินหมู
ต้องบอกนะคะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กับร้านที่เป็นตำนานเลยเพราะว่าเขาขายมาเจริญนคร28ค่ะร้านนี้นะคะเขาตั้งมาทั้งหมด55ปีแล้วนะคะแล้วต้องบอกเลยเนี่ยว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาได้คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน ครับผม ครับผม
ขาหมูต้องสด
ครับ
สะอาด
ฮะ
วัตถุดิบดีอุ้ยเลิศสะอาดปลอดสารเร่งนะคะแล้วก็เลี้ยงในโรงงานที่ปิดเท่านั้น
ยังไงอีก โอ้โหผ่านกันมา
ผ่านกรรมวิธีที่ต้องบอกเลยว่าตุ๋นแบบโบราณ
ครับผมนี่คุณอ่านสคริปต์ใช่ไหม
ไม่ได้อ่านฉันก็พูดตาม feel ไงเจิ้นซึ่งตอนนี้นะคะเราพูดแล้วเราก็หิวไปด้วยน้องเจิ้น
อะ ต้องอร่อยแน่นอน
แต่เจ้าของหล่อมากเข้ามาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอู้อยากแบบ
จริงเหรอ ไหน ผมไม่กล้าเข้าเลยวันนี้ผมไม่รู้
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ผมไม่กล้าเข้าเลยวันนี้โอ้โหดูหุ่นเจ้าของร้าน โอ้โห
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 ต้องบอกเลยค่ะ
คุณก๊อฟครับ
ว่าแน่นมาก
คือ
น่ากินมาก
อยากจะถามว่าถ้าทานขาหมูร้านนี้แล้วหุ่นจะดีแบบนี้ได้ไหม
เอาแบบนี้เลยครับ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่
ฮะ
น่ากินรู้ป่ะอะไรน่ากิน
อะไรน่ากิน
ขาหมูไว้ก่อนแต่เจ้าของนี่น่ากินมาก
จริงเหรอ น่ากินมากก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมเฮียคงนะครับเจ้าของผู้ประกอบการร้านขาหมูคุโรบุตะ5รางวัลอร่อย
เฮียคงแน่นมาก
แน่นไหม
ไม่ค่อยอยากกินอาหารเลยอะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาพูดถึงนี้ก่อนดีกว่าครับก็คือร้านนี้จะมีชื่อว่า
ค่ะ
มี5รางวัลการันตี
ใช่ครับ
5รางวัลการันตีหมายถึงอะไรครับ
เป็นชื่อที่เราเป็นรางวัลที่เราได้มาเมื่อ20กว่าปีก่อนครับ
ค่ะ โอ้
โอ้
นะ
ครับ
ใช่
ส่งต่อเลยต้องบอกเลยว่าร้านนี้ได้เปิดมากว่า55 ปีจุดเด่นของร้านแล้วค่ะขาหมู
จุดเด่นคือ
คือขาหมูเนี่ยเราใช้กรรมวิธีแบบโบราณเลย
ครับ
คือ55ปีมาเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับถ้าหมูแต่ละที่เนี่ยแต่ละแหล่งมาไม่เหมือนกันรสชาติ
อ๋อ
อยากถามด้วยค่ะว่าแบบรสชาตินี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงโอ้ย
โอ้โห
เนื้อนี่แบบมองไกลๆนี่ยังเห็นเลยว่าแบบเนื้อเน้นๆเลยแล้วก็ดูแบบน่าทานมาก
รู้เลย โหนี่โหนี่ดีมาก
เฮียคงค่ะต้องถามหน่อยว่าเมนูที่ร้านเนี่ยนะคะมีให้เลือกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูขาหมูคุโรบุตะนะครับแล้วก็อันนี้คือหัวไส้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเฉพาะแค่หัวไส้อย่างเดียว
หัวไส้
โอ้
ใช่
ครับ
วิเฮีย
อะไร
ชามใหญ่มากอันนั้นอะไรกันน่ะ
อุ้ยโอ้โห
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นทรงเครื่องครับ
อ๋อที่ร้านขายก๋วยจั๊บด้วยเหรอคะ
ขออนุญาต
ใช่ครับอันนี้เป็นก๋วยจั๊บ
โอ้โหคุณผู้ชม
และน้ำและน้ำในก๋วยจั๊บนี่ก็คล้ายๆกับน้ำขาหมูไหมคะ
จะคล้ายกันจะต่างกันตรงที่ว่าอันนี้จะหอมพริกไทย
อ๋อคือแยกกันเลยแยกกันเลยอุ้ยอันนี้
อ๋อ ใช่ครับ
เฮียเนี่ย
หมูกรอบ
อันนี้หมูกรอบฮ่องกงครับ
โอ
หมูกรอบอุ้ยไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงนะคะอยู่ตรงหน้าเลย
้ย
นี่ต้องบอกอันนู้นก่อนนะคะก๋วยจั๊บนี่ก็น่าทานมากและชามใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้นี่คือแบบจุดเด่นคืออะไรบ้างคะเฮีย
ครับ
จุดเด่นคือ
ครบรสหมดเลยอ่ะ
ที่ร้านเราเนี่ยคือเราจะไม่ใส่เครื่องใน
อ๋อ
อ๋อ
ได้แบบว่าแนะนำเมนูต่างๆแล้วยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียคงก่อนเลยนะคะที่แนะนำนะคะเมนูอร่อยๆให้กับรายการของเรานะคะแล้ว
ครับ ครับผม
ได้เลย
ก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆปังๆเฮงๆนะคะขอบคุณ
นะ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ
ตอนนี้ขออนุญาตทานก่อนได้ไหมคะ
ครับผม
มาฮะ
ได้เลย
อ่ะส่งเฮียก่อน
ส่งเฮีย
น้องเจิ้น
จ้า
เราต้องชิมกันแล้วตอนนี้จะชิมแล้วค่ะชิมอะไรก่อนมาร้านขาหมูคุโรบุตะก็ต้องชิมขาหมูก่อน
ได้แล้ว มา มาเลยครับมา
อ่ะ
งั้นผมขออนุญาตใช้ตะเกียบกลาง
เชิญเลยค่ะ นี่นะคะ
เดี๋ยวทุบ
อันนี้ใส่น้ำส้มด้วยไม่เจิ้นชิมเลยชิมพร้อมกันได้เลยเพราะว่าเจิ้
แต่น้ำส้มเหรอ ได้เหรอ
นชอบหนัง
นี่ฮะ
ดูดิโหเนื้อดีมากอันนี้หนังนะคะหนังเน้นๆเลยถ้าเกิดคนชอบนะคะน่า
นี่ฮะคุณผู้ชม
กินนะ ตุ๋นกว่า22 ชั่วโมงมันนิ่มแบบนี้นี่เอง
คือ
อันนี้ถ้าเกิดคนชอบนะคะเนื้อหนังอะไรแบบนี้ก็คือสั่งได้เลยดูสิ จานละ150เองอะเจิ้นอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ใครที่ชอบนะ ความที่มันหนึบหน่อยๆแล้วก็มีเครื่องหอมของเครื่องเทศนะ
เอ้ย จริงเหรอ
ดีมาก
ได้เลย
ดีมาก
ตอนนี้นะคะขอชิมหมูกรอบก่อน
มา
นี่นะคะ กระดึบกระดึบ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันนี่เป็นหมูกรอบสูตรฮ่องกงนะฮะคือสูตรฮ่องกงก็คือ ตัวนี้จะไม่ฟูมากจะมี texture ที่เป็นแบบสนุกในการเคี้ยว
อร่อยแบบนี้ต้องกราบไหม
กราบนะฮะกราบไป
อุ้ย กราบเยอะไปหน่อยอ่ะ โอ้ยเจิ้นเห็นไหมอร่อยจนหัวโขกเลยเจิ้น <laughs> เป็นอะไรตกใจในความเล่นใหญ่ อร่อยแบบนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปมอบค่ะสติกเกอร์มูของพี่ก้องแล้วก็พี่พศเขาไม่ได้มานะคะตัวเขาไม่ได้มา
แต่ว่า
ดวงจิตยังอยู่
ยังอยู่
เราก็ต้องไปมอบนะคะให้กับเฮียคงทางหน้าร้านเลยค่ะคุณผู้ชมอิ่มแล้วนะคะไปยืนหน้าร้านกันดีกว่า
ได้เลยครับ
ไปค่ะ
ไปเลยฮะ ขอหมูกรอบสักชิ้นนะ
เอาดิ เราอร่อยกันแล้วเราก็ต้องมามอบ
ใช่อร่อยจนต้องกราบขนาดนี้ครับผมก็จะเป็นตัวแทนพี่พศกับพี่ก้องนะครับในการมอบป้ายมูมงคล
ราชันแห่งขาหมูนะคะหอมนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงที่เจริญนคร 28 ค่ะการันตีคุณภาพความอร่อยนะคะโอ้ตอนนี้ค่ะเฮียคงฝากร้านนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้สามารถแวะชิมแวะทานได้เลยนะครับ 24 ชั่วโมงครับผม
ไวเลสอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขินจังเลยอยู่ใกล้เฮียเนี่ย
อันนี้เขินแล้วเหรอ
ตอนนี้ขอเข้าไปกินต่อก่อน
ได้ครับ
เฮียขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพี่เร็ว
ก้องซดพชร์มู